วดมันร้อนวูบวาบแบบมันจะเป็นไข้อย่างเงี้ยนะทีนี้มันปวด อ๋อตรงนี้จุ่มหนึ่งตรงนี้จุ่มหนึ่งอาการตรงนี้ก็จุ่มหนึ่งตรงนี้จุ่มหนึ่งเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะเลยมันร้อนวูบวาบวูบวาบแบบ เป็นยังไงเนาะว่า เป็นไข้หรือเปล่าเส้นมันไล่หรือเปล่าไม่รู้เนาะเราไม่เคยเป็นเนาะนี่มันจะไข้ขึ้นปวดหัวตัวร้อนยังไงไม่รู้คอก็ร้อนหน้าตาร้อนนี่ขนาดนี้นะก็ยังร้อนอยู่นะเนี่ยเป่าปุ๊บ มันร้อนปากเนี่ยร้อนเลยนะหน้าตาเนี่ยตามันร้อนเนี่ยนะไม่รู้มันเป็นยังไง
อืม
ทำไมมันรวย
ไม่เป็นไรถ้าไม่ยังไม่ได้เป่าก็ไม่เป็นนะอันนี้มันร้อนอีกแล้วเนี่ย
อืม อืม
ดีแล้วดีแล้ว
ก็นั่นแหละคือว่าจะมาจะถามเนี่ยแหละว่ามันเป็นอาการอย่างนี้มันเป็นยังไงคืนนั่นแหละ
อ่า
อ้าวนอนนอนไปอ้าวทำไมกูหายหมดแล้วอ่ะทำไมมันหายปวดไอ้ทุกจุดเนี่ยน่ะ
อืม
มันก็โล่งมันก็โล่งเหมือน
ปวดเลยนะ
ไม่เหมือนตอนเราไปถึงอ่ะ
อ๋อ
มันเจ็บมันปวดเป็นจุดๆก็เลยว่า
อันนี้ก็จะเป็นจุด
เดี๋ยวมาจะมาถาม <laughs> ว่ามันเป็นอย่างนี้คืออาการเป็นยังไงคือมันไล่เส้นหรือไล่อะไรคือมันเป็นจะเป็นไข้เนี่ย
อืม
คือก็ไม่รู้เนาะ
อืม
นะ
ของแกนะมันเป็นแบบว่ามันอั้นลมมันอั้นเลือดมันอั้นเส้นไหนที่มันอั้นอยู่นานอย่างนี้มันก็เกิดอาการปวดครับ แต่ว่าพอเราเป่าไปคือดินน้ำลมไฟมันสมดุลมันเกิดขึ้นมันทำงานเป็นปกติมันก็ไล่เส้นไล่เส้น
เรา
ไล่เส้นไปเรื่อยๆครับก็ไม่กี่วันก็หายอาการอย่างนี้คือหายจากการปวดเมื่อยครับ
หมดเราเจ้า
อาการอย่างนี้คือเป็นคนที่เขาทำงานมากแล้วก็ไม่ได้ดูแลคือว่าปล่อยปละละเลยมีงานก็ทำไม่มีงานก็หยุดคือไม่ได้ดูแลร่างกายเลย
ที่มันเบาหน่อยนะคือว่าเอาหายมันที่เคยปวด ตอนไปนะมันเจ็บ มันปวดไอ้ตรงจุดๆโห แล้วมันจะเป็นไข้เนี่ยนะ คืออะไรทำไมถึงเป็นไข้กลับมาทำไมเป็นไข้เนาะ
ไอ้คนนั้นเอาชนะให้ยายเอา
ปวดหัวแล้วปวดตาแล้วปวดคออย่างเงี้ยมันแบบมันร้อนคอนะมันไม่ใช่ปวดนะร้อนคอร้อนตาอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก่อนก็ไม่เป็นนะ ว่าจะเป็นไข้ก็ไม่ใช่นะว่าไม่ได้ไปทำอะไรไม่ใช่อ่ะว่าอย่างงี้นะความรู้สึกนะ สงสัยอะ เส้นเป่ามาก็เส้น มันไอ้นั่นนะเราไม่รู้เนาะมันร้อน ไปว่าเป็นไข้หรือเปล่าว่าตัวร้อน คอก็ร้อนมันแบบ มันวูบวาบวูบวาบอย่างเงี้ยนะ ตาก็ร้อน
ไม่เคยเป็นใช่ไหมก่อนมาเป่าไม่เคยเป็น
มอง ไม่เป็นนะก็มาก็ธรรมดานะ
อ่า
อันเพอะทนำมาก่อนเลย
อืม
ไม่ใช่นี่ก็ร้อนนี่อย่านึกอ่ะ
โอ้นี่ตุกโรนเป่าตุก
อืม
แบบ
แบบที่โรควิจัยเด้ง
เนี่ยปากมันร้อนเนี่ยนะ
อ่าหน่วย
เนาะ โรค
แมน
เนี่ยปากมันร้อนเนี่ยตาก็ร้อนเนี่ย
เวไลออก
อ่า
ไอ้เชื่อโรคมันไล่ออก
<laughs> ไล่โรคนะ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ไอ้กำเคยย้อย
ไม่รู้อย่านึกเนี่ยก็รู้มันเป็นเนี่ย
อืม
คือมันเนี่ยมาโรคนี่
อืมอย่ามาโรคเด็กเนี่ยไป